อาการของไข้กำเดาใหญ่ที่บอกว่ามีเลือดออกมาทางจมูกทางปาก ชักมือกำเท้ากำ จากตำราบอกว่าบางทีทำให้ไอเป็นเลือดออกมาทางจมูกทางปาก บางทีชักมือกำเท้ากำ คืออาการพวกนี้เป็นอาการไข้ที่หนักมากแล้วนะคะ เป็นอาการของไข้เลือดออกที่อยู่ในระยะช็อกนั่นเองนะคะ ต่อมาตำราบอกว่าไข้กำเดาใหญ่ถ้าแพทย์แก้ไม่หายภายใน สามถึงห้า วันเนี่ยค่ะสำคัญว่าเป็นไข้เพื่อเส้นเพื่อลมอัมพฤกษ์และก็เป็นไข้สันนิบาตคือถ้ารักษาไม่หายภายใน สาม วัน ห้า วันเนี่ยค่ะไข้จะรุนแรงขึ้นหนักขึ้นรักษายากและก็อาจตายได้ไข้สันนิบาตก็คือไข้ที่เกิดจากธาตุในร่างกายเรานะคะธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมสามธาตุนี้ค่ะร่วมกันให้โทษทำโทษเต็มที่เต็มกำลังเลยค่ะแล้วก็ถ้าแปลในความหมายของสันนิบาตก็คือในวันที่สามสิบแต่ถ้าในไข้กำเดาใหญ่เนี่ยก็คือสามอย่างนี้กระทำโทษให้โทษพร้อมกันแต่มันไม่ถึงวันที่สามสิบนะคะอาจจะเกิดขึ้นหลังจากวันที่สามเป็นต้นไปพวกนี้ก็ได้นะคะคำว่าลมอัมพฤกษ์หมายถึงลมที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวไม่ได้โดยที่กระดูกเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ต่อมาตำราบอกว่าถ้าไม่รู้วิธีแก้ไข้กำเดาใหญ่ก็จะเกิดการห้าจำพวกแทรกขึ้นมาคือทำให้ตายได้จะเรียกว่าการพิพิธการพิพัฒน์การพูดการมูดการสิงครีซึ่งตรงกับปัจจุบันนะคะคนที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยค่ะเมื่อโรคดำเนินเข้าสู่ระยะช็อกเนี่ยโอกาสที่จะตายสูงมากการห้าจำพวกก็จะมีบันทึกอยู่ในคัมภีร์อติสารนะคะเป็นคัมภีร์ที่กล่าวถึงอาการไข้หนักเป็นอาการของคนไข้ที่ถึงระยะเวลาใกล้ตายค่ะ